สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพักษ์สวัสดีพุทธานะคะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันอยู่ที่ศูนย์การบินทหารบกนะคะ เพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ นายทหารคนหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับทางวิศวกรรมศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ เราก็ได้มาอยู่ในสถานที่ทำงานนะคะ ของร้อยโทบวรเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ เราอยู่กับร้อยโทบวรวัฒน์อุยพัฒน์นะคะ เราจะมาถามกันเลยค่ะว่า ไม่ทราบว่าจบอะไรมาคะ
เรียนจบวิศวกรรมโยธาครับ
ทำไมจบวิศวกรรมโยธาแล้วถึงมาเป็นทหารนะคะ
จริงๆแล้วก็คือตอนจบวิศวโยธามาเนี่ยก็เคย ไปทำงานในตรงสายตัวเองมาแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีเวลาครับก็คือด้วยความสายงานก่อสร้างเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องแข่งกับเวลามากเพราะว่าการลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยใช้เงินเยอะดอกเบี้ยเขาก็เยอะตามเพราะฉะนั้น พอเขาลงมือทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยเขาต้องรีบทำเพราะฉะนั้นด้วยความที่เราเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย เราก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อ ทำกำไรให้บริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นวิศวกรเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้ใครเลยให้ตัวเองให้ครอบครัวเลยก็เลยอยากรับราชการก็เลยเปลี่ยนตัวเองมารับราชการ
แล้วในระหว่างที่เรียน ทางวิศวโยธามาเนี่ยค่ะ มีปัญหาในการเรียนอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ระหว่างเรียนครับทุกคนมีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่า มันเป็นสิ่งใหม่ๆทุกอย่างมันใหม่สำหรับเราเสมอเราอาจจะมีพื้นฐานมาในสมัยเรียนระดับมัธยมปลายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเข้ามหาลัยเนี่ยทุกอย่างเราต้องช่วยตัวเอง อาจารย์อะไรต่างๆมันก็จะไม่เหมือนสมัยมปลายที่เขาต้องมาตามแล้วว่างานต้องส่งอะไรเงี้ยมหาลัยเขาไม่มีอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว เราต้องช่วยตัวเองแล้วก็ ต้องพัฒนาตัวเองตลอดอ่ะคือต้องขวนขวายต้องใส่ใจต้องทบทวนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วหลังเรียนจบมารู้สึกยังไงบ้างคะแบบตื่นเต้นหรือว่าแบบรู้สึกเสียใจที่ได้จากกับเพื่อนหรือว่าแบบ อะไรยังไง
คือตอนจบมาเนี่ยครับก็ตอนนั้นเอาจริงๆเลยก็คือยังเคว้งตัวเองอยู่เหมือนกันว่า จะยังไงต่อดีเพราะตอนนั้นก็มีแม่ก็เสนอว่าให้เรียนแบบผู้ปกครองก็เสนอว่าให้เรียนต่อโทไหมเพราะว่าถ้าเกิดยังคิดอะไรไม่ออกก็ให้เรียนโทอะไรเงี้ยแต่ด้วยตัวเองเนี่ยพอเห็นเพื่อนที่จบไปเริ่มไปทำงานครับ เห็นเพื่อนเริ่มมีรายได้เฮ้ยเราก็อยากมีรายได้บ้างอยากหาเงินใช้เองบ้างก็เลยตัดใจเรียนโทแค่เทอมเดียวแล้วก็ออกไป drop เรียนโทไว้แล้วก็ออกไปทำงานครับ
ค่ะมีวิธีเรียนอะไรแนะนำกับเด็กๆที่กำลังเรียนวิศวะอยู่บ้างไหมคะ
คือถ้าเกิดเป็นคนเก่งอยู่แล้วก็ ก็ไม่ยากอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยยังขาดตกบกพร่องอะไรเนี่ยผมว่าเพื่อนช่วยได้เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งสำคัญของการเรียนเลยเนี่ยก็คือถ้าเกิดเรามีเพื่อนที่เราสามารถแบบว่าปรึกษาได้แบบว่าคุณเก่งเรื่องนั้นเราเก่งเรื่องนี้นะอีกคนนึงเก่งเรื่องนั้นเราสามารถแชร์กันได้ก็สามารถปิดจุดอ่อนของแต่ละคนได้ประมาณนี้ครับ
ก็เหมือนแบบว่าช่วยกันติวช่วยกันสอบอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วในระหว่างที่จบมาทำงานเนี่ยค่ะระหว่างที่เป็นวิศวะด้วยแล้วก็มาเป็นทหารด้วยเนี่ยรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยแล้วมีการแบบจัดการกับปัญหาพวกนี้ยังไงคะ
ใช่ครับใช่ครับ มันมีทุกงานทุกไม่ว่างานอะไรก็มีปัญหาอยู่แล้วครับมันทุกคนต้องเจอแต่อยู่ที่ว่าเราอะ ตัดสินมันยังไงก็คือถ้าเกิดเราใจเย็นเนี่ยเราสามารถมองปัญหาได้ว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันเกิดมาจากอะไรครับถ้าเกิดเราใจเย็นแล้วก็ค่อยๆคิดหาทางออกยิ่งเหมือนผมบอกแล้วถ้าเกิดเรามีเพื่อนมีฝูงช่วยเหลือกันเนี่ยมุมมองของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน พอแต่ละคนมุมมองไม่เหมือนกันเนี่ยเรามองปัญหาเดียวกันอะมองคนละด้านแต่ถ้าเกิดเรามีคนอื่นช่วยเรามองเนี่ยมันก็จะสามารถเรียกว่าหาต้นตอของปัญหานั้นได้ครับ
อยากทราบว่าแรงบันดาลใจที่เข้าไปเรียนในสายวิศวะแล้วก็แรงบันดาลใจในการกลับมาเป็นทหารอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ครับ มีอยู่แล้วครับคือ เหตุผลหลักเลยครับที่เลือกเรียนวิศวะเนี่ยเพราะว่าวิศวกรเนี่ยเป็นอาชีพที่ เขาเรียกว่าการคิดเนี่ยระบบการคิดต้องมี logic ที่ดีอะ ในการที่เราแบบจะคำนวณหรือการที่เราจะวิเคราะห์อะไรอย่างเนี่ยเราต้องมี logic ในสมองที่ดีซึ่งคิดว่าการเรียนวิศวะเนี่ยสามารถสร้างตรงนี้ให้เราได้ ซึ่งก็โอเคไปเรียนแล้วก็เป็นไปตามนั้นเลย ได้ logic ดีๆมาจากการเรียนวิศวะเยอะมากครับ ระบบพื้นฐานต่างๆเนี่ยการแบบว่าเหมือนกับว่าเรามองอะไรอย่างหนึ่งกับคนอื่นเนี่ย วิศวะจะมองสิ่งนั้นอะได้เป็น logic มากกว่าคนอื่นอะแน่แน่นอนเลย ส่วนเรื่องเหตุผลในการเป็นทหารเนี่ย เหมือนที่บอกเลยครับอยากมีเวลา กว่าตอนรับทำงานเอกชนอะ รับราชการตอบโจทย์เราแน่นอนอยู่แล้วเพราะราชการมันก็ทำงาน5วันหยุด2วันเนาะแต่ตอนเป็นเอกชนเนี่ยก็หยุดแค่วันเดียวคือวันอาทิตย์ แถมมีโอทีอะไรอีกทหารนี่ก็ไม่มีอาจจะมีเข้าเวรบ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อย ก็โอเคมารับได้รับใช้ชาติอีกได้ทำงานเพื่อตอบแทนประเทศชาติ ก็ประมาณนี้ครับ
อยากทราบแบบแนวคิดในการทำงานที่แบบทำให้ประสบความสำเร็จอะค่ะ
ขั้นต้นเลยครับคือแนวคิดที่อยากให้ผมเรียนเนี่ยคือ พัฒนาตัวเองเรื่อยๆ ขั้นต้นเลยต้องพัฒนาตัวเองก่อนอยากให้ตัวเองเก่งขึ้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าแค่นี้พอแล้วเนี่ยเราก็ไม่พัฒนาครับแต่เราคิดว่าตัวเองยังไม่เก่งพอยังเก่งได้มากกว่านี้อีกยังมีความรู้เราต้องรู้มากกว่านี้อีกเราก็จะเก่งไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจนเราจะเจอ limit ของตัวเองว่าโอเค นี่แหละคือ limit ของเรา
ขอขอบคุณร้อยโทบวรมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะค่ะเราก็ได้สัมภาษณ์ร้อยโทบวรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความคิดนะคะข้อมูลความรู้ต่างๆนะคะกับร้อยโทบวรวัฒน์นะคะให้เป็นแนวคิดสำคัญกับตัวเรานะคะในการพัฒนาตนเองต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ